สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่กับแม่แอลในช่อง Jolly Roger Farm วันนี้แม่แอลมาที่อรรถพลฟาร์มนะคะ พาทุกคนมาเยี่ยมอรรถพลฟาร์มนะคะ ว่าจะพามาดูวัวเนาะเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาเนาะ แม่แอลเคยพามาดูวัวขุน สรุปว่าเขาขายไปแล้วค่ะทุกคนเขา ขายไป เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แต่เขาซื้อมาชุดใหม่แล้วนะคะเราไป สัมภาษณ์เขากันดีกว่านะคะ ตัวละเท่าไหร่นี่ซื้อมาตัวเท่าไหร่นี่ ฮะ
แต่ว่าเหมาไปเจ็ดโตได้เก้าหมื่นสอง
เหมามาเจ็ดตัว อีก อีกสามตัวอยู่ทางโน้นแต่
ตัวนี้ตัวนี้ซื้อมาผู้เดียว หนึ่งหมื่นสี่ร้อย
อ๋อตัวนี้หมื่นสี่
แล้วก็ซื้อมา อยู่อยู่
แล้วแล้วไอ้ที่มุดเจ้าขายไปรอบที่แล้วเนาะที่แม่มาเบิ้งนะ
เจ้
จักโตก็
หกโต
อืม
หกโต
ขายไปหกโตได้ได้เท่าใดก็
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกตัว เลี้ยงเลี้ยงจักเดือนก็
เลี้ยงสามเดือนเลยนะแม่สามเดือนขายเลย
คือเก่งค่ะ
พ่อหนูสามเดือนสุนี่ก็สิเลี้ยงสามเดือนคือกันนี่สิเฮ็ดคอกบ่
คือเฮ็ดได้ค่ะ อันได้กำไรเท่าใด
กำไรเตี่ย
แต่ว่าได้อยู่แม่นบ่
ได้ตัวแม่ง่วงมาก็ได้ ถ้าหกโตนี่มันก็สิได้ประ ประมาณสามหมื่นนี่แหละสองสามหมื่นได้อยู่
อืมสองสามหมื่น
ได้อยู่
ภายในสามเดือนเนาะ
แต่หาค่าอาหารเด้หาค่าอาหาร
อืม เออหักแล้วได้ได้ได้กำไรสามหมื่นเนาะ
จ้ะ
อันนี้คอกใหม่
พ่อใหม่ละซ้ำเดี๋ยวมาอยู่ว่าสิมาก็ได้
อ่า ขายได้เลยมาลงทุนนี่เนาะ
แพรกับพี่โอมปู ปูเป็นคนปาดพื้นบ่ลูกหนูเป็นคนเคลียร์
เออปัด อืม เยี่ยมเลย
นี่แหละแม่นัว นัวสีนี่ แต่แล้วว่าสิคิดอยู่ว่าสิต่อออกแบบว่าสิขอไปพุ่นว่าเฮ็ดไปไหนดีบ่รู้สึกรู้สึกเลี้ยงคนละสี่ตัวไหม
ว่าจะต่อให้สุดเหรอ คอกละสี่อ่ะลอกละสี่เนาะ
สิบสองตัว พอพอพุ่นน่าจะอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
ได้อยู่เออ
คนละสี่ตัว สี่ตัวบ่
มันก็ได้กำไรแล้ว
แล้วดูเบิ่งสิบสองตัวสิเอาสามแสน ว่าสิเอาสามแสนสิบสี่ตัวสิบสองถึงสิบสี่ตัวสิเอาสามแสนมาเนี่ย
อันสุดใหม่นี่บ่กะจะเอาสามแสน
ชุดใหม่ สามแสน
โอ้ เออ
ว่าสิเอาคนละสี่ตัวบ่
เออ
จ้ะ นี่แหละ
คอกละสี่ตัว อ๋อนายช่างมาแล้วนี่นายช่างมาแล้ว
ขอกลับบ้าน แขกไปบ่แม่บ่
อันนี้ตัวเมีย
ตัวมันบอกว่าโยมว่า
อันนี้คอกวัวขุนนี่
ลูกคอก็แมน
อ่าที่ที่ว่ารวมกัน เจ็ดตัวที่ว่าเก้าหมื่นเท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นสอง
เก้าหมื่นสองนะ นี่เนาะตัวใหญ่มากเลยนี่
ว่าแม่ตัวนี้เด้ตัวนี้ลูกคอ
เอา เอาไม่ใช่
นี่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แม่
เออ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นี่นะ
เจ้ลูกก็ออกมาที่เกียรเนาะก็จะ
เออมันมืดตัวนี้มัน มันอยู่ในร่ม
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ตัวแม่นี่ ตัวนี้สิตัวใหญ่กว่าหมู่
มันอยู่ในร่มมันไม่เห็นชัด
มันตัวหน่อยตัวมันตกตัวละหมื่นสามหนึ่งมันแพงขึ้นหัว
อ๋อช่วงนี้เหรอ
นี่ตัวนี้
มันแสดงว่ามันเยอะเยอะกว่ารอบที่แล้วที่มุเจ้าซื้อแต่
แพงแพงอยู่ แต่ว่ามันสิค้ากันเนาะตัวนี้กับตัวใหญ่เลย
อืม อุ้ยตัวนี้ไหมปาดโทษกูดันเนื้อเต็มหรอ
ก็จะไปขายเรา เอามาวันที่เจ็ด
อืมซื้อมาก็จะได้ขายแล้ว
ลงมาวันที่เจ็ดได้ไหมมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ นี่แต่แล้วขนยาวเด้
ยี่สิบ
ฉีดว่าฉีดนี่ก็ฉีดบำรุงกับไข่พยาธิเขาเลย
เออป้าดพอขายรถตัวนี้ซื้อมาก็จะได้ขายแล้ว
นี่ฟันนี่ไหมนี่
นี่ตัวหนึ่ง
สองตัวพุ่นนะ สี่ตัวอยู่ผู้สามตัวที่ชุดเดียวกันน่ะ
อ๋ออยู่อืม <coughs>
จ้านี่
อ่าที่ว่าที่ว่าเจ็ดตัวเก้าหมื่นเท่าไหร่นะ
จ้า เก้าหมื่นสอง
เก้าหมื่นสองพัน
จ้า
อืม ใหญ่อยู่นะนี่เนาะ
มันไถขนซื่อๆฉีดยาแล้วเห็นบ่ตอนแรกขนขี้หนีอยู่
ตี
จ้า
ไปพ่อขายแล้วแม่ยายไปละ
อ๋อ
<laughs> ถ้าได้คุณซื้อได้ไหมนี่
เออ
เออขุนเลยบัด
หนูว่าให้ไปในขวก็จะขุนนั่นขูยามันขี้ตมบ่
คุณได้แล้วนี่เนาะ อ๋อแมนอยู่ดอกมัน ลอกของอยู่เนาะ
หญ้าอยู่ใกล้ปากก็บ่ตัดให้มันกินเนาะ
ขึ้นแต่หยามันดับแม่แม่ขนาดสองมาแล้วต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเคลื่อนอีกมันห่าง
สุกะทุ่มเทโลดแหล้วเนาะซื้อ
ไปเปลี่ยนมารอบนึงหรอ ถ้ามันเคลื่อนเมื่อบัดนี้ก็ยังอมว่ะ มันขูยามันขี้ตม
อืมเนี่ยมาตรฐาน มารอบที่แล้วว่าท่านได้เฮ็ด มาตรฐานฟาร์ม รอบนี้เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้ยนี่เรียบร้อยเลยปู ปูกระเบื้องด้วย ปูกระเบื้องเรียบร้อย อันนี้ก็เตรียมอาหารแล้ว นี่ก็สต็อกอาหาร เตรียมแล้ว รอบให้อาหารรอบบ่าย โกดัง
กลางเดือนพฤษภา
พฤษภาจะปล่อย คู่ละห้าสิบ อืม
ก็คู่นี้บ่ทันถึงคู่นั้นดอกมันมันน้อยอยู่
อ่าอ่า
มันก็สิลดลั่นตามนั่นล่ะตามเนื้อ
โอ้ อ้วนตัว
ตามเนื้อผ้า
ดูเนื้อดูเนื้อเนาะตึมตึมเต็มเต็ม
เออ เนื้อเยอะ ตัวนี้เนื้อเยอะ
เต็มเต็มเลยอะ ดูจากหลัง แล้วก็ขาติ จากหลังขา จากหลังแล้วก็ขาโตย อืม คอกสองคอกนี่ก็แสนหนึ่งใช่ไหมยาย
เออเออ
อ่า มันอยู่ที่ว่าเฮาขุน
เออขุนเร็วขุนซา
ขุนเร็วขุนช้า อืม
เรียกห้อยมาดูดิห้อยฝนน่ะ
ห้อยฝนมาให้ราคาสิห้อยฝน
ให้ราคาที่เท่าไหร่
เจ้าตีให้เท่าไหร่จ้ะ
อ้วนครับว่าจะว่า
ป้านี่นะ
อืม
นี่ตัวนี้อ้วนครับ
โอ้โต
บักไฟว่าธรรมดานี่มันเกี่ยงว่ะ
อ้วนลูกของเรา
ป้าด
ไม่เรียน
อืม
คือเหลี่ยมคักแท้
เออเราจะเอาหาสีเพื่อกันนี่
มันได้แล้วมันบ่นี่
ใกล้ได้แล้ว
ข้อเดียวได้นี่
คู่ละห้าสิบ อือหือดูหน้ามันเถอะ <laughs> หน้าโหด
เหลี่ยมอ้วน
หน้าเหี่ยมหาเหี่ยม
หน้าโหดหน้าโหด
ไม่อ้วนนี่บ่งาม
เหลี่ยมงามอีหลี
บ่ท่านเอิ้นห้อยเป็นบ่ยายนี่
บ่ทันเอิ้น
ห้อยมาเห็นไปไอ้ยะปะเลีย
ห้อยมัน มาเห็นห้อยงัว
กองคอย
อืมเต็มตาดีหายเนาะ
เต็มตาอีหลี
ดากของต้นเขาย้ายไปทายทาง
ปา
ถ้ากี่แม่ตัวนี้สิ
ดากไป
ด
อ้วนกว่าตัวนี้เนาะ
จำบ่ได้ละแม่
ตัวนี้ตัวตัวตะกี้มันเหลี่ยมกว่าหมู่เด้แต่ว่าตัวนี้เด้
เอามื้อนี้บ่ทันได้มาหลายเดือนพอสองบักนั่นเด้เนาะ
ว่ารุ่นเลยมาตัวหลัง
ก้นมันนี่แหมดากมันเนี่ยต้นตรงคักเออ
ปาดเนื้อเนื้อเน้นเน้นเนื้อเน้นเน้นเนาะ
เราเน้นถั่วเหลืองแล้วว่า
เนื้อเน้นเน้นน่ะเนาะ
เราว่าบ่เน้นอาหาร
อืมเขาก็เขาก็อ่านเนื้อข้างหลังนี่เนาะขา
แต่เขาบ่ค่อย
อืม
หลังใช่ไหม
เออเหลี่ยมว่าซั่น
เอา
โอ้ตุ๊กตาเย็นดีทำมื้อนี้แม่
ตะอ่อนเนาะ
คนน่ะอ้วนว่าซั่น
ใหญ่แห้ง
นี่เขาเบิ่งทางดากมันมีแต่สะออนค่ะเลยนี่
เป็นร้อนเป็นร้อนติแม่
อืม
อืมคันได้ราคาก็ขายเลยบัดนี้
กลางเดือน กลางเดือนพฤษภา
เออบ่ได้บ่ได้เน้นได้ราคาขายเลย
อ๋อถ้าถ้าห้อย
อีหอยเขามากอะ
เออ
บอกว่าห้าสิบก็โอเค
ห้าสิบเออ
ห้าสิบ
เอาได้ก็เอาไปเลย
เออถ้าไม่เอาก็ไม่ไม่พูดเนาะ
ไม่เอาก็ไม่พูดเลี้ยงไปก่อน
เออเพราะว่าเราใจเราอยากได้ห้าสิบ
อืมมันเขาเลี้ยงดนไปก็สิว่าหาเอ็ดหาสองไป
อืม เออเออเออมัน
ตามอายุตามเวลามันน่ะล่ะ
งานอยู่